สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ เนื่องจากว่าการอัดไฟล์ในรอบที่แล้วนะครับ มีปัญหาในเรื่องเสียงนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องพากอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ปากอาจจะไม่ตรงกันนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับ ก็มีการเปิดแพ็คไปนะครับ นี่ตรงนี้ครับ200 FC นะครับ 10 แพ็คแล้วก็การันตีไป 1 แพ็คเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คต่อเนื่องนะครับ นี่แพ็คข้อเสนอ รูเบเกอร์นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้อยู่ที่ 505 ครั้งนะครับ ก็คือจะอยู่ที่ 2,500 นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก 2,001 ครั้ง ก็จะได้ตัวเปิดฟรีนะครับ OVR 88 ถึง 94 นะครับ ซึ่งก็คาดหวังไว้ว่าน่าจะเป็นเดวี่ซินวา <laughs> เนาะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มันไม่ได้เลยนะ ค่อนข้างที่จะโหดร้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
โอเคครับในส่วนของแพ็คแรกนะครับ ก็เป็นตัว 83 ถึง 94 นะครับ ก็พูดง่ายว่ามีโอกาสออกใช่ไหม ได้แน่นอนนะ 83 เนี่ยก็ได้แน่นอนนะครับ ไปดูกัน 83 ว่าเฮ้ย <laughs> ต้องไปดู 94 สิ ไปดูอะไร 83 นะ ไปดูตัว 94 กันดีกว่าครับ แพ็คแรกนะครับ 2 แสงย่อม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ครับ วอล์กแน่นอนครับผม คือ 83 นะ วอล์กแน่นอน เนี่ยครับ สวิตช์มาแล้วผม LB โตริโน โรดิงเกสนะครับ 84 โรดิงเกสได้ราคาอยู่นะ นี่ครับ 800,000 นะครับ แล้วก็มีฟอยราอุ้ม โอ้ ได้ตัวดีๆมาอยู่นะ เนี่ยเดี๋ยวดิ ถ้ารู้อย่างนี้นะครับ เปิดแพ็คนี้ตั้งแต่ต้นก็จะดีกว่านะ ถ้ารู้ว่ามันจะได้แบบอย่างนี้มาแบบเรียงกันขนาดนี้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูแพ็คที่2 ดูสิ 2 แสงเหมือนเดิม มาครับ 2ยัง 2ยัง 2 แล้ว นี่ 2 แน่ นี่ วอล์กทุกอันครับ วอล์กทุกอันบอกแล้ว อิตาลีนะครับผม CM เอ้ย มันดินี่เล่น CM ด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่แล้วล่ะ บาเลล่าครับ บาเลล่า วอล์กมาสักนึกว่าแบบเป็นกิจใหม่นะครับ 900,000 กว่าอยู่นะ 900,000 กว่าครับ บาเลล่า โปรวีเดียวก็พอได้ พอได้ จริงๆ อยากได้ตัวแบบโหดๆหน่อยได้ไหม โหดๆหน่อยได้ไหม รอบนี้ ขอโหดๆเถอะนะครับ 94 90 90 ขึ้นไปก็รู้แล้วนะครับ 90 ขึ้นไปก็รู้แล้วนะครับ นี่ไง
สวัสดีครับ
นี่ไง สวิตอีกแล้ว LB โตริโน โอ โนริงเกต ขอตายแป๊บ <laughs> สภาพพร้อมตายมาก โอเค โอเค โอ้ ได้โรดิเกสอีกแล้วนะครับ 84 นะครับ มาโปปานอฟนะครับ มันต้องมีสักวันที่เป็นของเราแหละนะครับ มา 2 แสงเหมือนเดิม 1 ครับผม ใหม่รอบหนึ่งซิ 2 โอเค กดเลย เอา 3เหรอ <laughs> นี่ไง มาละ นี่ไง มาพร้อมเสียงไก่ อิตาลี CM โอ้โห <laughs> จะรั่วเลย บาเรล่า มาอะไรบ่อยจังวะ โอ้ คือมันก็ได้ตัว 86 นะ แต่มันเอาตัวในกิจไม่ดีกว่าหรืออ๋อ เฮ้ย ได้ 5 ล้านอยู่นะทุกคน นี่ ของแท้มันอยู่ตรง 5 ล้านนี่ครับผม ไม่จำเป็นจะต้องขายตัวแล้วนะครับ 5 ล้านก็ยังดี มา แพ็คสุดท้าย แพ็คสุดท้ายครับผม แพ็คสุดท้าย นี่ 37 ล้านก็ได้อะ ถ้าไม่ได้นักเตะดีๆ ขอเงิน 37 ล้านก็ได้ครับ เดี๋ยวเอาไปช็อปเอง นะ เงินก็ได้ นักเตะก็ดี 94 ขึ้นไป เฮ้ย มันมีแค่ 94 นะครับ <laughs> มาครับ วอล์กแน่นอน นี่ไง ว่าไง เช็ค CM ใครวะเนี่ย เลเวอร์คูเซ่น ฮาโรเซกนะครับ ฮาโรเซก 2 ล้านอยู่นะ เฮ้ย มีรามอสด้วยนะ มีรามอสที่ 600,000 อยู่นะ นี่ รามอส 600,000 นะ โอเค ทีนี้เราก็มาเปิดตัวแพ็ค 2,000 นี้นะครับ นะ เขาปลดล็อกแล้วนะครับ แล้วก็มาค่อยมาเปิดฟรีอีกทีนึงนะครับ ดูซิ แพ็ค 2,000 นี้คือการันตีตัว 85 ขึ้นไปนะครับผม คืออย่าตรงปกก็พอนะ ถ้าไม่ตรงปกก็ได้เงินก็ยังดีนะครับผม มา เราต้อง นะ ต้องสวดมนต์สังคายนานิดนึงนะ ตอนนั้น <laughs> ไม่รู้ท่องอะไรเหมือนกันจำไม่ได้แล้ว <laughs> อารมณ์เหมือนว่าสวดมนต์ โอเค อุ้ย สเปน เฮ้ย ธงแบบนี้ RB สเปน ใครวะ โอ้โห เบลิลิน ได้อยู่นะ ได้ราคาอยู่นะ ประมาณ 4 5 4.5 เอ้ย ได้เงินประมาณ1.4 ล้าน อุ้ย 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 ฮาคิมี่นะครับ ราคาดี ยอริสนะครับ ได้ราคาอยู่นะ ได้ราคาอยู่นะทุกคน แพ็คเมื่อกี้เปิดไปน่าจะได้ประมาณสักเกือบเท่าไหร่วะเนี่ย 6 ล้าน 7 ล้าน เฮ้ย เกือบ 8 ประมาณ 8-9 ล้าน 9 ล้านถึง 10 ล้านอยู่นะ 2,000 เมื่อกี้นะครับ อันนี้ได้อยู่นะ ประมาณเกือบเกือบ10 ล้านอยู่นะ ทีนี้ 88 ถึง 94 นะครับผม คืออย่าตรงปกเลยนะ อย่าตรงปกบอกไว้แค่นี้นะครับ อย่า 88 นะครับ 94 เถอะ 94 นะ ขอร้อง ร้องขอชีวิต 3 แสงนะ 3 แสง อีกทีนึง อีกทีนึง มา รู้สึกว่ามาแล้ว นี่เนี่ย มันกลไกมันมาแล้ว เนี่ย Leao มันมาตรงนี้แหละครับ จังหวะนี้ ใช่ครับผม นี่ครับ Leao ครับ Leao ย้ายไปที่เยอรมันครับผม ได้ตำแหน่ง RB ครับ ดอร์ทมุนด์อีกต่างหากครับผม โอ้โห <laughs> 89 โอ้ คือมันก็ได้ราคานะ แต่ว่ามันก็ผิดหวังอะนะ ใครๆก็หวังแบบตัว 94 ขึ้นไปอะเนาะ ใช่ไหม การเปิดแพ็คพวกนี้นะครับผม อ่ะ จะบอกว่าเกลือหรือไม่เกลือก็พิจารณาเอาอีกทีนึงแล้วกันครับ ประมาณ 4,500 แพ็คน่าจะได้ประมาณสัก อันนี้คือเงินธรรมดานะ ประมาณ 8 ล้านนะครับ ยังไม่รวมขายนู่นนี่นั่นนะ น่าจะได้ประมาณสัก 20 ล้านอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะได้ประมาณสัก 20 ล้านนะครับ นะ น่าจะประมาณนี้ครับผม ถ้าใครสนใจยังไงก็ฝากร้าน DubbleP ด้วยแล้วกันนะครับนะ เติมถูกแน่นอนนะครับ ไม่มี refund นะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ